ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ทนดูสิความหนาวเหน็บจากข้าน่ะ
ตายซะ
ได้เวลาเป็นทาง
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม หมดเวลาสนุกแล้วสิ
แค่กระดิกนิ้วข้าก็ชนะแล้วมั้ง
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก
จงขาดสะบั้น ย่าฮ่า
จงคุกเข่าต่อดาบแห่งการบัญชา
ความโกรธของข้า ไปซะ
ดิ้นรนไปก็เท่านั้น
รีบหนีไปไม่ดีกว่าเหรอเพราะฉันจะพังให้ยับเลย
พวกกระจอกแน่จริงก็เข้ามาเลย
กระบองวิเศษจงขยายใหญ่
ตัวแทนเอ๋ย จงขจัดรากเหง้าความโกลาหล
เสร็จข้าละ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
เริ่มปฏิบัติการ
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก โลกของเราเพื่อการฟื้นฟูโลก
ไม่มีใครรอดจากคมดาบของฉันได้
กระบองวิเศษจงขยายใหญ่
โลกของเรา